สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันแมตช์ชิงแมตช์ที่2ไม่ใช่แมตช์ที่2ดิการ์ดที่2ของวัน ประจำวันเสาร์ที่24เดือนหดปีหดหดนะครับ ทาง YouTube เป็นมิสเตอร์อีกแล้วไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะให้รู้ว่าใครเจอใครประชาสัมพันธ์ก่อน วันพุธที่ 28 นะครับ มีบัดดี้ไฟออกเมื่อกี้คลิปบัดดี้ไม่ยอมบอกดูดิโอ้มาบอกตรงแวน พุธที่ 28 ออกชินยูบีนะครับ 06-1 และ-2 บอกเลยว่าโทล่านี่สุดตีนนะชุดนี้เสริมความเก่งเยอะมากนะครับ กล่องละ 150 บาท พี่เปิด pre-order ไว้ใน Shopee Lazada นะครับ ใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์นะครับ
สิ่งที่ทอยไม่ได้อย่างนี้พี่
มา
มันยากกว่าสอง
เริ่มจากทางนี้ก่อน ทางซ้ายมือของ YouTube แต่ขวามือของไลฟ์ อ่ะมิสเตอร์ผ้าห่ม
สวัสดีครับ
ทาง YouTube ไม่สามารถให้เห็นหน้าได้นะครับ ถ้าอยากเห็นหน้าต้องไปดูในไลฟ์แล้วนะครับ ใครเห็นก็ช่วยกันไลค์กันแชร์หน่อย มาเอาอะไรมาเล่นผ้าห่ม
เอานารุครับ
นาโลเติม VEB 13 ยังเฮ้ย
เติม
12 ยัง
12
แล้วครับเติมแล้วครับเติมแล้วครับ
แต่มันก็ออกคู่นะ VV 12 13 ชุดนี้ชุดใหม่ๆโคตรเก่งนะครับ กล่องละ175ไหนชุดชมหน่อยดิ ดูนี่อะไรเนี่ย
ชมหน่อยเริ่ม
โมวาวไอ้ แหมมึงเปิดไปเถอะ ต่อไปนะครับ ทางขวามือ YouTube หรือว่าทางซ้ายมือของไลฟ์เรานี่เอง
สวัสดีครับ
เข้ามากับดวงนะเข้ามากับดวง อ่ะเอาอะไรมาเล่น
นารุครับ
ได้ข่าวว่ารอบอะไรนะแฟรงค์รอบ8หรือ8คนหรือ4คนนะ
8 8 8 8 8 8
รอบ 8
รอบ8คนซีจอมมานได้แค่8นะครับ มาได้แค่8คนมันตกรอบร้านกูประจำเลยไอ้จีเมื่อกี้ได้ข่าวว่าเจอกับจอมมานมันเค้ก3เหลืองเลย
2ฮิวกับ1ดอตก damage อะ
เออ โอ้โหตอนมันตบมา3 damage นะ
ใช่
ลบชิว 5,000ไม่ได้ช่วยเลย
เรียบร้อย
นั่นแหละครับตามสภาพ
เช็คบิลตามสภาพซีกูซีจากที่นู่นมาตกทุกที
เป็นงั้นแหละ
มันได้ซีหรือไม่ซีมันก็ตกตลอดไอ้แฟงเนี่ยมันได้มาได้ไงวะงงที่เป่งเลย
คนมันเก่งไง
สุดยอดครับ
นี่
คนมันเก่งจริง
มาร้านกูตกรอบตลอด
แข่งอยู่ร้านขยาวจริง
ของแกล้งใช่ไหมโอ้โห
ไอ้นี่
แกล้ง
เมื่อกี้ทำหน้ากูพุทธกระเวียนหน้าซีดเลย เอามาเปิดมาเราจะเล่นกัน2 ใน 3เดี๋ยวจะโยนลูกเต๋าใครจะเล่นก่อนนะครับ ลูกเต๋าต้องถอยหลังไม่หน่อย มาปกตินี่เล็กเด็กเดียวกันเนี่ยแค่ไอ้แคนเดียวกันเลยเนี่ย
ถอยก่อน
เอาจั่วมาได้พี่จั่ว
อยากชอบแบบไหนมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่อ๋อ
ไปหยิบไปแล้วอ่ะก็ให้หยิบทั้งคู่เลยทั้งนั้นอ่ะ
มันอยู่ที่การบุกหยิบแล้วก็ดูทั้งคู่เหมือนกัน สลิปที่พี่ยังเหลือนะครับเอสกาตัวนี้โคตรสวยนะครับ220แต่เชียร์ดีเพราะเอสกาดีไหมเนี่ยไอ้ได้ไม่ได้
เปลี่ยน3
โอเค
เปลี่ยนแฟนอะไรเปลี่ยน3เปลี่ยนการ์ด
เป็นไรเจ็บคอ
3 ใบ <laughs>
บอกคนในร้านหน่อยครับพรุ่งนี้เจอกันได้นะครับอิมพีเรียลสำโรง
เอาใครที่อยากจะแข่งโกซีนะครับพรุ่งนี้มีผู้เล่นสำรองนะครับ ไปเจอเด็กในร้านพี่ได้
ไปก่อนเลย
อุ้ยลืมพกปากกา
7นะครับ ใครเจอก็ทักทายได้นะครับ เอา10ลงก่อนเลยทางนี้ไม่เรียกซ้ายขวาแล้วเดี๋ยวงงทางร้าย
แต่นารุนี่คือแบบที่สุดแล้วแหละในชุดเนี้ย
ไลท์ครับ สกิลของตัวนี้ครับจั่วมาลงครับเปิดห้า
เดี๋ยวนะ ในเมื่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวคลิปมันลกพี่เอา แควคิวกับอะไรต่างๆออกแล้วกันอ่ะออกไปก่อนเลยปะ
นี่ออก
ได้ครับ
มันจะได้ไม่ลกอ่ะเอากองนี่ออกไป
ดูโล่ง
เฮ้ยไม่จอเล่นเราจริงเลยจวดตรงไหนเนี่ย
ดูโล่งเลยนะ
แอบได้
อันนี้ตัวนี้เมื่อลงเปิด5หาเกสรมือขึ้นมือนะครับถ้าเจอทิ้งมือหนึ่ง
แล้วนะพงศ์บอกว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นการ์ดเลยไม่มีเวลาโอ้โหธุรกิจพันล้านเลยเหรอเนี่ย
ทิ้งไปนี้ครับ ผ่านครับ
เราต้องเล่นการ์ดกันหน่อยแล้วมงคลขนุน ว่างไงยุ่งไงแล้วก็เล่นได้
คลิกคิว
ถ้าเราจะเล่น
สี่
งานการช่างมัน
เข้าครับ
เฮ้ยไรนกเอี้ยงเลยเนี่ย
นกเอียง
อะไรอะไรมันนกฟีนิกซ์
ไอเตเรียกนกเอี้ยง
นกอุ้งนกเอี้ยงเลย
คอครับ
ไอเตเรียกนกเอี้ยงเพราะอดีเวลเรียกตาม
ให้ไลท์ครับแล้วก็ขอ 9,000ครับ
เก้า
ไอ้ถ้าเกิดมี skill บอกด้วยนะอ่าน skill ไปเลย ไอ้แฟรงค์ไม่ต้องบอกเผื่อเขาลืมให้คนเล่นเขาเล่นเอง
มีกันไหม
อ๋อ 20,000
เชิญครับ ฮิวครับ
โอ
เอ้า
ได้พ้ลังครับ
หน้าเหมือนกันเลย พลังข้างพลังไหนวะ
พลังตัวนี้ครับ
เข้ากาดไหม
เอา
19,000ตีครับ
โอเค
ความชัวร์ไม่พูดแล้วก็
ตีเลย
ก็สู้ครับพี่ฝ่ายไม่มีแถวหน้าครับเดี๋ยวโซจั่ว
โอ้โห มุดก่อนเลย
ผ่านครับ
มานกเอี้ยงนกจิ้งโคงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง
ยี่ก่อย
โอ้เน่า
ไอจีร้องเน่าแล้วเอาแล้ว มีควิกคิวกลัวอะไรควิกคิวกาดเท่าไหร่นะโน่
20,000ครับ
ไอ้มามึงบอก2 ล้านเลยนะมึงเรียกควิกคิว2 ล้าน
ครับ
ไม่นัดก่อนไม่ได้นัด
เดี๋ยวเลย
16ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
29มีครับ
อ๋อเล่นมิดกันเลย
โอ้ยผัด
อุ้ย
เฮ้ยมึงหน้ามันเหมือนกันหมดเลยวะ
กันได้โอ้
นี่เด็กเดียวกันนะเนี่ย
ไลท์ครับบา
วิน
เดี๋ยวมัน
พิเชอร์ครับ
เรียแมท
ดูแวนดูคุชา
บัสเซอร์ถูกจั่ว
เสียบ๊อบการันตีบอกดีครับอ้าวเสียบ๊อบได้ข่าวว่า โอ้เสียดายว่าเสียบ๊อบแม่งไปรอบ 3-2 เลยเหรอวะ
พอครับ
ใช่โกซีใช่ไหมเนี่ยเสียบ๊อบไปโดนปรับแพ้เนี่ยมันลงเฟซอะ เสียบ๊อบปรับเล่น skill ผิดเหรอหรือผิดตั้งแต่รอบแรก อีกนิดเดียวโหเสียดายเสียบ๊อบแม่งได้โกซีเลยโคตรเสียดายเลย แล้วนะบางคนบอกเรียนครับไม่มีเวลา เศร้าเพื่อนก็ไม่เล่นอ้าวต้องชวนเพื่อนเล่นแล้ว
ดี ดีครับเรียนอะดีแล้ว
12,000 ตีครับเสร็จมือมาตีครับ
ศักดาบอกสวัสดีสวัสดีด้วย
บายมือครับจั่วหนึ่ง งั้นสกิลวันนี้ไม่จำบายครับกระโดดสวรรค์บวก1ครับ
เด้งเด้งเด้งกระโดดลงมา
12,000ครับ
12,000
อะไรคูณ2นะ
12,000
อ๋อ 12,000
12,000
12,000รับก่อนเลย
ไหนดูนี่
ตัวสู้ครับบายแบบพิเชอร์ก็โซจั่วครับ12,000ครับ
โอ้ 20,000
29
2ได ใช่ครับพี่ คีออกข้างครับ
อุ้ย
โอ้โห
13 23บวกทิกมัน33ครับคิดสวัสดจั่วบายครับ
โคตรเปลืองเลยแม่งใบเดียวชิวยิวเอาไม่อยู่อ่ะ
ผ่านเลยครับ
นี่จะให้ดูนี่ว่ามันจั่วอะไรขึ้นมาไม่เป็นไงเล่าไม่อยากจะคุย
เล่นไม่เป็นเนี่ยเด็กนี้ จั่ว
เอ้ยอย่าแพ้เด็กนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยอย่าแพ้มิสเตอร์นะเว้ยชิบหายกูพูดไปแล้ว
โอ้โห ครับ พี่เขาเก่งผมไม่ประมาท
อย่าแพ้มิสเตอร์นะขายขี้หน้านะ
ได้หนึ่งตัว
มีคนเอาอะไรนะ
ปังเย็น
ปังเย็นมากินได้กลิ่นเลย
น้ำแดงเฮือดเลย
กลิ่นเฮบูบอย จากเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ข้างร้านพี่เอง
กิ้ว เปิดห้า
ครับ
ใครอยากกินอะไรก็เดินไปนิดเดียวเอง
ชอบจริงๆในที่มีเปิด5 หา3เนี่ย
ไอ้เกมนี้ใครลงก่อนนะพี่จอ
ถ้าผมลงก่อน
ครับผม
เอาผมใช่ป่ะ
ทิ้งไปเลย
ตาหน้าก็จีลงก่อน
รีบ normal นั่นเอง
เสียบับบอกว่า top 32ครับเล่น skill ผิด
ตี
ครั้งเดียวโดนปรับแพ้เลยครับโอ้โหโคตรเสียดายเสียบับ
สกิล บายมือ โดดบาย
ไอ้บับแม่งจะเข้ารอบอีกแล้วโอ้โหโคตรเสียดายเลยว่ะ
ไม่มีแถวหน้าได้จั่วหนึ่ง
ผมเอาไว้เนี่ยนะเอาไว้วัน
มันเติมเจมโคนไปเพียบเลย
12,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น่าเสียดายว่ะ
5,000 ครับ
ตัวนี้บวกมือ
เอาใหม่เว้ยบับเอาใหม่เว้ย
ตัวนี้บวก 5,000
เดี๋ยวไปเอา seed ใหม่อีกเท่า
โครงการนะ5,000
เอาประชาสัมพันธ์หน่อยวันนี้ไอ้ตั้มแชร์อะไรมานะ บัดดี้ไฟนี่เล่น
ไม่ได้ไฟ
ตีเลย
แค่เวิร์อะไรนะ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เข้าโต
ฮีโร่ครับฮีโร่โว
แล้วก็จั่ว
เท่าไหร่ครับ
ฮีโร่65คนใช่ป่ะ
65
19
อันดับ2
สตาร์
สองได้เขาครับ
ดับเบิลโว32คน
ฟอน
เอาไงฟอนต์ไม่ต้องคิด
อีกชิกหนึ่งชิกหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
ชี้ ออแวน
สองด้านมาครับ
แต่
ดอครับพลังไว้
ว้าตีถึงเนาะ
คุณจีคุณนี่สุดยอดเลยอ่ะ
เอาตัดไอ้นี่ไป
สกิล ตัวนี้ถ้าแวนตีเสร็จชี้หนึ่งตัวบวก3,000แล้วก็เอาพิทักษ์มากาดไม่ได้
แฟงบอกเจอแบบนี้เลยป่ะเช็คแบบนี้เลยใช่ไหม
ให้ตัวนี้
ประมาณนี้แหละ
บวก3,000ให้ตัวนี้ตัว
อันดับ2อะไรนะ
สตาร์ดับเบิลโว
สตาร์กี
ก็ขอเท่าเดิม
่คน
32คน
32อันดับ3อ่ะ
8,000 13 23 28
อันดับ3 เป็นดับเบิลโว 30คน
แล้วก็30
32ครับ
32นกเอี้ยงมาแล้ว
ตี
เท่าไหร่ครับ
บวกมือ18ได้1ฟอนต์ 28บวกอีก3,000 31
เฮ้ย บวกดีๆนะเมื่อกี้ได้ trig front ที่อันนี้
เท่าไหร่นะครับ
31
ได้ trig front อันนี้ก็ได้ตัวบวกไปเลยก็ถ้าไม่ตัดเลยก็บวกกันไป
32
โอเค
เช็ดเคล นกเอี้ยง2ตัว double นกเอี้ยง
ไม่ไรครับ พอครับมาลงครับเปิด5หาเกรด3นี่ครับไม่เจอครับ
เหนื่อยกันอย่างนี้นี่
เอาแต่พี่จีเจอเมื่อกี้เนี่ย พี่จีได้เปรียบ เช็คโหดขึ้นมือไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สู้ๆนะครับพี่จี
เสียงอะไรวะ เสียงพัดลมออก
พอโจโอครับ
ครับผม
สิกแวนครับบาร์หนึ่ง บายตัวนี้ครับจากนั้นในโซนเกียร์สามครับผมและพี่บายมือคุณออกไป บายตัวนี้ โอเคบันนี้มันโดนบายครับ
อ้าวจีทำไมบายตัวเนี้ย
กระโดดลงนี้ครับอย่างนั้นโซชาร์จสกิลของบายบูเชอร์ครับ
ทำไมของเขาเด้งเอ้ยโอ้โหได้เหลือง
บายครบสามใบครับแถวหน้าบุก
นี่ไงเขาแหลงแล้วพี่
ว้าว
สกิลนกครับเห็นบายครับ
เฮ้ย โอ้ยนกเอี้ยงนกเอี้ยง
อันนี้เห็นบายบวกอีก 5,000นะครับ
เขาแหลงแล้ว
บวกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้าเคยมีการ์ดผู้เล่นอะไรไว้ก็ได้เทอร์นี้บวก5,000
บวก 5,000
สีเหลืองเม็ดละพัน
โอเคครับ
นั่นแหละเม็ดละพันก็5 เม็ดไงสีแดงนี่เม็ดละหมื่นนะเอาตามนี้นะต่อไปนี้
อันนี้มันจะบวกแค่รอบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
โอเคครับ
โกงนะคนนี้ก็โกงแล้วครับ
<laughs> ใช่
คนที่ใช่คือบอยนี่บอกเดี๋ยวพอเทิร์นมันผูกหลายทีไม่ใช่ไม่ใช่
นกกระโดดครับ กระโดดครับ
ลูกต่างนะครับ
ว้าว
ตัวไหนบวกมั่ง
นกบวกตัวละ3,000
โอเคครับ
โคตรแรงเลย ทัวอะไร damage เดียวเอง
อืม
เดี๋ยวก็ฮิวฮิวฮิว
กลัวอยู่ดี
24ครับ
นี่ตีเล่นๆเหรอเนี่ย
การได้ครับ
ตีสกิดตีสกิด
เดี๋ยว นี่บวกหมื่นเหรอเนี่ย
ครับ
ใช่ฐานะบุกมือไง
โอเค
22 ครับ
ฐานะ
22
นารุคามิสุดแกร่ง
ตะมุตะมิตอนนี้สุดยอดแล้ว
เข้า เช็คครับ
ปลดนกมาด้วยโอ้
เซคันครับ ไม่มีทิกครับ
อ้าว ครับ
ไม่มีเหมือนกัน
คือโจโอครับ โอเคนี้ยังกดไม่ได้เพราะว่าพี่มีฐานะอยู่ ขอคิดก่อนนะครับว่าเอาใครตี18 26อีก3,029ครับ
29ตัวเนี้ย
อันนี้ตีอยู่ที่11 21 29ไป5,034ครับ
34กับตัวนั้นเท่าไหร่นะ
29
โคตรแรงเลย
20,000
เอามีครับ
29ครับ
เข้า
เอาปล่อย
ผ่านครับ
มาต้องการโต้กลับ
บวกพลังงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ของซุซาคุมา
มามีไรด้วย
เอาไม่มีเว้ย
โอโอ สกิล บายนก
ไปเลยเหรอใจร้ายว่านกเอี้ยงกูไปแล้ว
ไปเลย ไม่จริงๆอ่ะต้องเอานี่ขึ้นหน้านกไม่ต่างหรอก
ดึงดีไหม
เขาบายแถวหน้าหรือว่าไง
ก็ไปแถวหน้าไง
บายแถวหน้า
อ๋อทำไม
แต่ไงนกมันก็ชุบไม่ได้แล้วไม่หรอก
แล้วเขาเล่นอยู่ยุ่งเลยครับแฟน
แค่พูดเฉยๆเอาละ
เสียงข้างสนามตกรอบอีกแล้ว
กิวแวน เคาน์เตอร์บาร์ เลือกเลกาบาย
ใครเป็นคนเลือก
โจโอ ผมเลือก
อืม
แล้วก็ถ้ามี3ในโซ
อ่าใบมือคนละใบ
บายมือคนละใบ
โอเค
บายซาทูล่า
เอาแล้ว ตอนนี้ตาผมมั่งแล้วผมเด้งมั่งแล้วครับ
ซาทูล่าโดนลงมาถ้าโดนบายจากมือมันจะบวก10,000
ก็มือพี่ ขอคิดก่อนว่าบายใคร
ให้ผมเด้งให้ผมเด้งมั่งครับให้พี่เด้งมั่งใช่ไหมน้อง ผัดกันเด้งนะครับ แถวหน้าอะไรเนี่ยโอ้ยคนใหญ่เลยเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้บวก5,000
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บาย
มันหมดไหวกันนะ
แค่นี้
ใช่อ่ะ19
5 บาท
ไม่พี่มาของ
ขอหมื่น
ให้หมื่นครับ
อืม
นกอีกแล้ว
ก็เมื่อกี้มันขึ้นมือมันเช็คไม่ได้ทำไม่ได้เหรอ
อ่ะดีเลย29
29เข้าครับ
อ้าวปล่อยเลยเหรอ
ชิ
นี่ไม่รู้จักโอ้ยไอจีมึงทำด้วยอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ชิให้แวนไปพลัง
พลังให้ใคร กระจายกระจาย
ไม่มี
ใช่ครับคีออลแวนครับ
สกิลตัวนี้ ชี้โจโอบวกอีก 3,000
เอาโบกมือโบกมือเอาลูกเต๋าแดงมาดิ วางลงตัวเลย
แล้วก็คาร์บาส
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ โอ้ยผมพลาด มาหันแล้ว ตี
เท่าไหร่ครับ
เขาจะลุกเหรอ
28 ใช่ลุกไม่ได้ผมลืมไปต้องมี
มันลุกไม่ได้ต้องเรียกัดแถวหน้าไม่มีเลย
ต้องไม่มีต้อง
อัน
ข้างหน้า
กี้
นี้เท่าไหร่ครับ
28
เพราะผมก็เหมือนกัน
ปล่อยครับ
สกิลโซบาส
โอ้ย5 damage แล้ว
จั่ว
โอ้ยสวัสดอะไรอ่ะ
บาย ตี
เท่าไรเข้าไหม
28
แข่งครับ
ผ่านครับ
โอ้ยผัดกันต่อยไว้คนละทีไว้มา อย่ากระซิบอย่ากระซิบมันเข้าไมค์
อื้อหือ
ชวาวิเชอร์ครับเรวาหนึ่ง บายตัวนี้ครับ ในโซนไปเก็บ3ครับ แต่ว่านี่ครับใบมือคนละใบ
บาย
โอเค
อ้าวไม้ไม่เด้ง
ใบครบ3ใบครับฐานะบวก ฟิลน็อกครับ
กลับมาแล้ว
เอียงมาแล้วนกเอียง
นี่ครับ อันนี้เรียกการฝ่ายถูกใบบวก5,000ครับ
อะไรเรียกอะไรนะ
สกิลใบนี้ครับไม่เป็นการ์ดถูกใบครับ
บรรยากาศถูกบ่ายบวก 5,000
เออสีผิดสีแล้วผิดสีแล้ว ลูกสีเหลืองเม็ดละพัน
นี่ครับออเลยใช่ไหม โอเค
บวก50,000เยอะไป
สักครู่นะครับขออ่านนิดนึง
อ่ะ
ได้ครับ
นกนี่บวกไหม
เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกใบใน turn คุณยูนิและอีเลเซอร์เวนควิเชอร์เอ้ยดากอนิกกอลบัตเตอร์ดากอนบนแวนการ์ดและ rear guard ของคุณทั้งหมดบวก5,000
ก็มันบวกตัวเองด้วยไม่ใช่
โอเคกู
เฮ้ยบวกทุกใบก็แล้วตัวนี้บวกป่ะ
ไม่แวนไม่เป็นแวนควิเชอร์
อ๋อ
เอ้ยแวนไม่เป็นกอลบัตเตอร์
แล้วบวกให้นกเอี้ยงป่ะ นก
นะครับเป็น
นกเอี้ยงบวกเอง
เอี้ยงเป็นไหม
นกเอียงบวกอีก
นะบวกด้วยตัวเอง
ใบละ5,000บวกให้ใครมั่ง
มันตัวมันเอง
บวกตัวมันเองตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวเหรอ
แต่
ใช่
ถ้าแวนเป็นกอเลจะบวกแต่แวนไม่ใช่
22ครับ
โอ้โหจะโชว์ฟอนต์ให้ดูเลยดีกว่า เจอคีย์ฟอนต์รู้จักเปล่า
แบบที่จีใช่ไหม
เข้าเลยครับ
อ้าว
เช็คครับ
เฮ้ย
เช็คกันครับ
อ้าวโอ้
เงียบกริบเอาแล้ว
เงียบเหมือนกัน
เอาแล้วอย่างนี้
อันนี้ตี13 16บวก10,000เป็น26ครับ
27
นั่น
เหลืองเราเพียบจีบอกเช็คได้เมื่อกี้นี้
อันนี้ตีครับ19,000บวก5,024ครับ
24ตัวนู้น
ตัวตีที่11 21 29บวก5,034ครับ
4
นี่
เข้าโซจั่วครับเอ้ยไม่ได้ดิโทษครับ
ไม่ได้ครับต้องมีเรียกการแถวไม่มีเรียกการแถวหน้า
ต้องไม่มีในใจทั้งหมด
11 21 29 34ตี แวนครับ
อ๋อเพิ่งสี่เหลี่ยม
ดอนเกอร์
โคตรเพลงเลย
ผ่านครับ
สุดยอดอ่ะได้การ์ดเพิ่มอีกใบเนี่ย
เข้าเถอะ
โอ้โห
สกิลแวน
แล้ว
เลือกตัวนี้ แล้วก็บายมือคนละใบ บายซาทูล่า
โอ้โหเช็คไล่แล้ว
ลงมาบวกหมื่น
บายไปนี้ครับ
แถวหน้าบวกหมื่น
ได้ง่ายขายคล่อง
มาแล้วนกเอี้ยงก็มาอีกแล้ว
มีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
กูเบื่อนกเอี้ยงว่ะ
สนุกสนาน
มือเท่าไหร่ฮะ
มือ3ครับ
เดี๋ยวนะ มึงออฟไซด์ทำให้กล้องมันขยับไม่ได้ มาขยับแบบนี้ดีกว่า
เอาเลย นี่เลย
29ใช่ไหมครับ
29ใช่ครับ
โอเคผมปล่อยเลย
เติบ
ฮิว มีนกไหม ไม่มี พลัง นี่ ไม่มี
แล้วไปเช็คครับตายครับตาย
โอเคเกมแรก
เรียบร้อยไปเกมแรกก็จีชนะไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ใครลงก่อนนะ
ครับผม
ผมตอนนี้ตาจีลงก่อนนะเก็บการ์ดเคลียร์เลย
โอ้โห
ดวงจันทร์ก็พร้อม
นารุคามิสุดแกร่ง
วันนี้คุณทำบุญด้วยอะไรมา
นารุเจอนารุ
ประเทศเอ็กเซล
วันนี้เราอัดกันไวหน่อยเพราะว่า บัดดี้ไฟเล่นกันเร็วมากแม่ง first turn kill one turn kill กันโอ้โห โคตรเร็วเลย มีคนมาแข่งไม่ทันเลยเพราะว่า
เออพี่จีแล้วบอกว่าพี่ลืมเหมือนกันเลยไอ้ที่ต้องมามีแถวหน้า
พี่เตือนแล้วบอกว่า ไลฟ์แล้วต้องรีบมาแล้วไลฟ์บัดดี้เนี่ย
นี่ก็ลืม
รู้แล้วยากหน่อยมันต้องบายให้หมดแถวหน้า
เมื่อกี้สองคนนี้เขาซ้อมเล่นกันเว้ย เดี๋ยวพี่ซ้อมหนึ่งยังไม่เคยเจอ deck เดียวกันเจอกัน มาซ้อมได้ครึ่งไปไม่ได้แล้วต้องอัดแล้ว
พี่ใจละ
บอกว่าอย่าเกินตรงนี้เกินกันสองคนเลยอะ
โทษครับ
ไม่เป็นไรแพ้ไปต่างแล้วกันเจ้ากัน1-1เอาไปให้1-1วันนี้พี่เทนมาแข่งไม่ทันเลย เริ่มแข่งกันเร็วจัด
ตากีฝ่าฝนมาแล้วนะฮะ
เห็นไหมพี่เขาโดนฝนกันมาหมดผมก็โดน
เธอมากับฝน
จะเอาเด็กตัวเองเข้าชิงบ้างก็เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
รอยันนะพี่
กองนี้เขาเข้าบ่อย
แล้วโกพลาดินที่เข้าชิงไปแล้วที่แล้วไม่ใช่เด็กตัวเองอะ
กำ ลังถ่ายคลิปไลฟ์สดกันอย่างนี้เลยเหรอ
คุณอย่างนี้เลยเหรอคุณแป้ง
ขอโทษครับพี่
ทำไม คุณแป้งฉีกหน้าคุณจีอย่างนี้ครับ
ขอโทษครับฟู
เอาเลยเหรอ
โอ้โหจะบอกว่าไม่เคยเอาเด็กตัวเองเข้าชิงเลยนี่ยืมมาเนี่ย
อันนี้
นี่แป้ง ทำงี้เลยเหรอ
หนูก็แค่พูดแล้วพี่ขยี้อะ
อยากขยี้ครับ
ไอ้เจ้าของเด็กมันล่วงไปแล้วนะครับมันเอาเด็กของมันเล่นแล้วมันก็ล่วงไปครับ แล้วคือเมื่อคืนบอกว่ามึงอยู่กับเจ้าของเด็กมันตีเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ไหมเจ้าของเด็กผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชาย
ผู้ชายนะ แล้วมึงทำอะไรกันเนี่ย
อีโซเก
เพลงเดียว
อ่าฮะ
ตอนนี้จีลงก่อนนะครับฝั่งนี้ลงก่อน บายแล้วก๊อปแก้ไปอีกแล้วไปแกะตรงนู้นดิแฟน วางบนเพจแม็กกูอีก
เปลี่ยนสี่ครับ
เทตัวเองเหรอ
เปลี่ยนสอง
ไอ้ทิ้งเตะ
นี่มัน ตะวันออกเฉียงเหนือนี่หว่า
ฉีกแล้วปู
ไอ้แป้งคนตะวันออกเฉียงเหนือ
ต้องเป็นคนบั่นได้
ในนั่นใต้ใช่เปล่า
เดี๋ยวหนีละจ้า
จีลงก่อนเลยครับทางนี้ลงก่อนนะครับ นี่ เพราะว่าตาเกมเมื่อกี้โยนลูกเต่าแพ้แล้วทางนู้นลงก่อนมิสเตอร์พ่อผมลงก่อน
เรียบร้อยนะฮะ
เอาเล่โอเล่โอเล่
ว้าว
โอเล่มาไหม
อุ้ย
ควิกคิวเป็น
ไม่เก่ง
ว้
ของเรา
ด้วย
าว
ควิกคิวเป็นของเรา
ดีใจไหมนะพี่
เอากี้มึงได้ควิกคิวยังชนะเลย
เออช้าไป turn เดียวเอง
ใครได้ควิกคิวคนนั้นชนะ
มาเลย
เฮ้ยป้าผมสับดีว่ะ
เหมือนขี้เกียจควิกคิวเอาเหมือนกันไม่ยอมลง
อันตราย นึกว่าจะกักคุณชิว
ตีไหมจ๊ะ
ลงครับเปิดห้าหาเกียร์สาม
อ๋อเกรดหนึ่งมันเพียบเลยตาหน้าถ้าจีอีกรอบอีซิดอีกรอบนึงอ๋อมึงชื่อ G S ซิ
G X
G แอซิดพอดีเลย
สองรอบก็ double G ถ้าอีกรอบเกรดหนึ่งไม่ขึ้นก็เลิกเลยนะ
G
2G
16,000ครับ
พี่บอกไว้เลย
เข้าเลย
นี่
กลัว
แถมไป
เอือหนึ่งดอก
เออต้องขึ้นแล้วแหละ
ผ่านครับ
มาไหมเอาไหม
จั่ว
เนี่ยถ้ามึงไม่ดองไม่ได้เลยเห็นไหม
ไล่ แล้วก็จั่ว
ตัว
ควิกชิว
เอ้ย
กลับมาแล้ว
เฮ้ยชิวเว้ยโหมือบานเลย
โหยทีเด็ดเลยเนี่ย
สกิล เปิดห้า
โอ้โหย
หาสามหนึ่งใบ เจอด้วย
ว้าวไม่พอ
เป็นไง ลงก่อนได้ควิกคิวเป็นไงล่ะ อยากจะชุย
ไปซะ ไปออกจากกูไปหนึ่งตัว
เยอะเกิน
วิวขายนะวิว
ตีเลยตีเลยตีเลย
มิดครับ
อิว
เฮ้ย
โอ้โห
คุณนี่มันสุดยอดเลยว่ะ
มึงเช็คอย่างนี้เลยเหรอวะ
17,000ครับ
แฟงอย่างนี้เลยใช่ไหมที่มึงโดนอ่ะ
อย่างนี้เลย
สุดยอด
มิด
ผ่านครับ
เอานกเอียงมาเว้ย เจซี่อีกรอบไหม ไม่ต้องนะ
แต่พูดถึงการ์ดชุดใหม่นี่น่าเล่นของแคร์เลยอะ
โอ้มันมาก
สุดๆอะ
ทำให้ร้านคึกคักเล่นกันสนุกมากเลยครับ
ครับผม
VB 12 13นี่บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับ แล็กมันตายไปแล้วครับ
ไร้แมว <laughs> แล้วก็ใครแบบว่าอยากให้เกียร์คอนเทลเล่นสมดุลขึ้นนะครับ มันมีไมเทิร์นอยู่ ไปเติมซะ ของดี
ผ่านยังอะจี
ยังไม่ตีเลยพี่
โอ้ย ไม่เห็นกับมิสเตอร์กันบ้าง
นี่เลย ชิชิชิ
เข้าเลย
นก
เฮ้ยนกเอี้ยงคนละตัวเว้ย
อมตะ
อ้าว
เอาเว้ยคน
อ้าวอุ้ยนกเอี้ยง
ละซีดละมึง โอ้ย
เฮ้ยไล่ไปก่อน
ทริปเปิลนก
แจ็คกี้ช็อต
พี่ผมเจอละ
ยังไง
โอ้
เป็นไงล่ะ
สุดยอดครับผม
เจออะไรก็ไม่รู้
ถือว่าเราเจ้ากันไป
เฮ้ยทิ้งนกไปตัวเลยเหรออ๋อหลอกหลอก
เอาเลยพี่เอาเลย
เฮ้ยไปกูเก็บไว้4 ตัวเลยนกเอี้ยง
โอ้
บินพอฝึกเอาไปพูด
แอ็กเซล
กาดสบายเลยมีนกเยอะนะ
ก่อนอื่นก็เอานกกาก่อนเลยฮะ
โอเคอันนี้แวนอย่างเดียว ตีครับ
กินแล้ว
วิ่งมาตีครับบายมือครับ จั่ว งั้นอันนี้เห็นการบายบวก5,000แล้ว
ว้าว
เท่าไหร่เอ่ย
โคตรแรงเลย
25ครับ
25 39 2ได้
สองได
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
บอกแล้วมีควิกคิวได้เปรียบเห็นไหม
ผ่านเลยครับ
ไม่รู้จะไล่อะไรเลย
ยอด
ปึ้ง
<laughs> มือบานเลย
โอ้โหมืออย่างนี้ แล้วเช็คก็เน่าด้วยพ่อผม ต่อไปเนี่ยเหลืองนี่เป็นดงเลยตามมันจะอยู่เป็นดง โดดดีดง แบงค์เอา damage ตกเข้ามาหน่อยดิ
นกอีก๋อย
โอเคไหม ครับหัวหน้า
ตัวอะไรวะนกอีก่อยเนี่ย
เอานกอีก่อย
ตัวอะไรวะนกอีก่อยแฟง
มันเป็นแบบเอ้ยพูดไม่ถูก <laughs> มันมีชื่อนกอีก่อยจริงๆ
อ่ะเอาตัวอะไรแฟง อันนั้นแหละตัวเป็นแบบไหนวะ
นกอีก๋อย
ผมอธิบายไม่ได้
โอ้โหแม่งเต็มแผงเลยว่ะ
อุ้ยผมใจร้อนไปเยอะห้าวะ
ไอ้ร้อนเหรอ
รู้ตัวสุดตัวช้าไปก็
ไหนนกอีก่อยอ๋อ
อ่ะตีก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะเนี่ยนกอีก่อยนี่ไหม
บาย
สับวันนี้
ตัวนี้
สับ
สารคดี
โดด
<laughs> ร้านการ์ตูน
ไม่มีแถวหน้าจั่ว
นกอีก๋อย
12
ไม่โซชาร์จ
อ่ะเดี๋ยว
บังคับเปล่า
ครับ
ถ้าเคยมีการ์ดถูกบายในเทอร์นี้
ถามมันบังคับใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวเป็นพี่นะรอเช็คก่อนแล้วเขาไม่ทำครับพี่
นี่
ไอ้บัฟยังโดนเลยนะเล่นผิดครั้งเดียวมันแพ้เลยนะไอ้บัฟอะ
แล้วก็เข้าโซ่ จั่ว
ที่จวดไม่ลืมนะ
สี่
ปัก
บายมือ
นั่น
บาย
นี่
ไม่มีแถวหน้าจั่ว
ไอ้
โจกระจาย
17
อะไรกันนักกันหนา
กี่ทีกี่ทีสองที
สองละ
มีไหม
สุชาติ
เฮ้ย
เป็นใจ
มีคนมาบอกด้วย
เฮ้ยทำเมื่อกี้ไม่บอกสองทีนี่นะเนี่ย
แพ้เลยเนอะอย่าไปบอกมันไม่ได้ไม่ได้ให้เขาเล่นกันเองถ้าไม่เจอพวกผมเขาจะเตือนก็เรื่องของเขา
17 เข้าโซ่
อย่าไปเตือนเขาดิ
โอ้โหสามเต็มโซ
ตัว
มือบราน
ตีตัวนี้17 skill เมื่อตีถ้า van ติดชื่อแวนควิเชอร์ soul blast 1แล้วก็
เนี่ยนะยืมเข้ามาก็อย่างนี้แหละไอ้เจ้าของมันตะโกนโซชาร์จ
บายมือหนึ่งใบ
จัวหนึ่งใบมือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวก่อนนะ บายซาทูล่า
เฮ้ย
โดด
คราวนี้ครบสามใบแล้วครับ
บายครบ3ใบแถวหน้าบวก
ก็ทำจนได้นะ
10,000กลายเป็นตัวนี้กลายเป็น27 แล้ว
เอาวางมา
คุณวางพลังด้วยสิครับ เออ
เช็คกับพี่ได้นี่
ตัวนี้ก็บวก10,000
ผมวางเลย
นี่เอาตัวไหนตีเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้ครับ
เอางงๆนะกระโดดงงไปหมดละ
สี่ 22
โอ้โห
พีจีรี
เช็คคิ
โอ้โหยังเหลืองอีกเหรอเนี่ย
ให้ตัวนี้หมดเลย
เหลืองไม่เลิกเลยว่ะ
ตี
กี่คิ
สองคิฮะ
เอื้อ นี่เหลืองยังไม่ออกจริงๆอ่ะเนี่ย
ตีฮิต ตีฮิตโซบาส จั่ว จั่ว
อ่านก่อน
อ่านเองอ่านเองไม่รู้ไม่ชี้
เช็คเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน อ่ะตี
26ใช่ไหม
ใช่26ผ่าน
ไม่ไรครับ
เออ เรียบร้อย
แย่แย่จริง
ลงเถอะ บายครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อันนี้บอก5,000นะ
เหมือนงงอะไร
25ตีแวนนะ
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
พีจีทิ้ง
โอ้โหยังไม่เหลืองมาอีกเหรอเนี่ย
เข้าเถอะนะเอาอย่าง
เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยอะไร
ยังไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยคุณ
นี่จั่วก่อนนี่เดี๋ยว
ขอโทษ โทษโทษไม่เห็น
3-4 ทีต้องเด็กยืมเด็กยืมไม่เกี่ยวกับยืมอันนี้
ลองจั่วดูครับ ลองจั่วดู
14,000ตีตัวนี้ครับ
ทีตัวไหน
ข้าง
อืม เอาปล่อยอ่ะแหมนึกว่าฟินิกซ์มากันอีก
ผ่านครับ
มา
ลูกอีก๋อย
เอาอีกก่อนอีกแล้ว โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย
ผมดูดเข้ามาหมดเลย
จั่วไปเลยพี่จั่วไปเลย
บาย
จะลงอะไรดีเลยมือบาเลย เฮ้ย
ดับเบิลก๋อย
ทุเรศนะทิ้งกาดไปก็เรียบร้อยไปแล้วแหมอุบาทจริงเลย
เอออะ
เออมึงเอาฟินิกซ์กาดไปก็ได้กินเนี่ย
มันไม่ขึ้นตัว
เจอแน่นอน
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
โอ้ โอเคที่หน้าแบรนด์แล้วเขามีหลอกหลอก
มือเท่าไหร่พ่อผม
เยอะมากเลย 5ใบ
ให้มาเจสได้เกิดมั่ง
โอ้โห
ขอเกิดได้ไหม
เชย ยังเล่นเนี่ยไอจิโนมาเจสเนี่ยเฉยเฉย
มาจืด
ครับ แต่ผมตายรอบสี่คนอะดิมาเจสอะ
เฉย ตกรอบตลอดนะ
โอ้ย
คาร์บัสแวน
มันจิ้ว
บาย
รู้สึกเจ็บจังเลย
มือคนละใบ
แล้วก็ บายมือเป็นซาทูล่า
กระเด้งดึงเด้งดึง
โดดบวกหมื่น
มีตัวโดดแล้วทำไงดี
ฐานะบวกหมื่น
โอ้ย
ตัวนี้บวก 5,000
มันเกียโกะเลย
อืม
อ๋อ ฐานะบวก5,000เลย โอเคผมลงไปตีหมด
อื้อหือ
ตีเข้ามันนะ
ตี 20ครับ
เอ้าบวกหมื่นนี่ว่าทำ
อีกก่อนไปแล้ว
ตี บายมือหนึ่งบายซาทูล่าโดด
โอ
อุ้ย
้
จั่ว
ปล่อยครับ
มันก็ยังไม่เหลืองอีกเหรอเนี่ย
ตีเสร็จเข้าโซ
เอ
ตี
ไม่แตกการ์ด
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลย
สนุกจังเลย
มันก็ยังจะเหลืองอีกเหรอเนี่ย
โอ
ไหนโช้ว์คีย์ดิ
เอาเลยเอาเลยขอขอบคุณ
เดี๋ยวดิ นี่มัน ไหนๆก็ไหนนะดอจั่วฮิวดูมันดิ
อันแดงอันแดงอันแดง
คีย์
แล้วก็ได้ชี้
อื้อหือ
เรียบร้อยครับตบมือ
เออ ดวงเขาเคลือบทองวะ
เกม
คำถามครับ
ว่าไง
ถมไปทำไม
ลืม
หมุนตรงนี้หมุน
นี
ไปทาง่นี้
มันเอาอีกแล้ว
ลืม บอกตรงๆเลยลืมนก
ผ้าห่มเกิดอะไรขึ้นผ้าห่มกล้องนู้นกล้องไลฟ์
ไม่มีวาฟิเชอร์ครับบนมือ
โอ้โหเซ็งเลย
ดวงหัวใจไม่มี
แล้วเหลืองหายไปไหนหมดเนี่ย ไปดูที่เป็นก้อนมาเนี่ย
คุณเจเขาดูดดวง
ประมาณนี้พี่
มันหมดไปจากมันหมดกับพี่แล้วน้อง
โอ้โห
แวนพิเชอร์น้องเขาอยู่ที่ผมหมดเลย
ไหนดูแชมป์หน่อยที่ แม่ไอจีนี่โคตรเฮงนะจีวันเนี้ย
ผมลืมใช้อ่ะ
พลังเด็ก เยอะก็ดีจริง
กูเห็นแล้วมึงไม่ยอมมึงเช็คอย่างนี้นะตั้งทุกรอบไปเล่นโกซีดมึงยังได้เลยเนี่ย โอ้โห
ไม่ดีอย่างนี้ทุกรอบเลย
กูบอกให้ไปกรุงเทพวันนี้ไม่ต้องไปแข่งแล้วไม่ต้องบอกคนอื่น
วันนี้เขาแข่งบัดดี้ไหมเหรอ
วันนี้บัดดี้พี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อ้าว
พี่ตีไปแข่งบัดดี้
ไปไม่ต้องบอกแป้งนะ
เออ
ไปคนเดียว
พี่ห่างหายผมอีกแล้ว
เอาละงั้นก็ YouTube ก็ไปก่อนละทางไลฟ์เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ
เย้นารุ
YouTube ไปก่อนแล้วสวัสดีก่อนแล้วดิ
สวัสดีครับพี่จีเขา